สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุขคนมื้อนี้แม่เอาพามาเบิ่งลูกเป็ด แม่เป็ดออกมาแล้วพี่น้องเบิ่งดู ออกมาจากกอไผ่นั่นนะ อันพี่น้อง นี่ออกมาแล้วพาลูกออกมาแล้ว อันนี้เป็นคลองหลังบ้านนะคะนี่น้ำแห้งแล้ว จะต้องเอาเข้าป้าเอาเข้าไปนะพี่น้องเพราะว่า กามันหลายแถวนี้
Yeah, really, quite a few there.
กามันมาลอยประจำประจำมื้อใดเฮาก็ คันเฮาบ่เอาเก็บไว้มันก็จะเมิดนะแบบว่า เอาแมวผ้าขามไปเบิ่งเนาะอันนี้มันเป็นคลองพี่น้อง นี่มันเป็นคลองน้ำ คลองน้ำหลังบ้าน นี่หาหมอง หาหมองมันบ่ ลมนะ โอ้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 
There's a bridge there. Why don't you go on the bridge? You need it yourself.
มาเบิ่งพี่น้องว่าได้จักโต ยังเหลือตัวหนึ่งยังเหลือแม่หนึ่งอยู่นี่ โอ้มันยังมีลูกน้อยเอ๊ะ I still have a baby in the bamboo.
Yeah, well, don't do it now. Forget about it. We just hope that the crows don't see her under the thing.
No, but she gonna live. She gonna live.
No, she probably won't. She'll go back there sometime. Just let them see.
อ๋อยังมีลูกเป็ดอยู่ในนั่นอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่
Otherwise, put it under that one bed.
ยังมีเด็กน้อยอยู่โอ้ยังมีลูกเป็ดน้อยอยู่ท่านได้แข็งอยู่
Keep looking for that.
แต่ว่าผ้าไอ้ซุ่มแข็งออกมาแล้วนี่ซุ่มแข็งแรงนะ
The baby.
อันนี้ก็คนละแม่เด้อพี่น้องนี่อันนี้ท่านได้ออกอันนี้กกต่ออยู่ แต่ว่าอันนั้นผ้าลูกออกไปแล้วนี่ นี่นี่นี่ยังเหลืออยู่นี่ นี่โอ้ สองสามโตพุ่นด้วยนะพี่น้องอยู่ในหันสองสามโตพุ่นเด้ เพราะว่าเพิ่งออกจากไข่ก็มีโตเปียกๆอยู่ แม่แอบบ่อยากเข้าไปใกล้เดี๋ยวสินางอันนี้สิตื่นนะ ก็เลยซูมเบิ่งผ้าซูมเบิ่งเด้อพี่น้องได้อนี่ รู้สึกว่าสามตัวเนาะเห็นแต่หัวสามตัว สามตัวอยู่นี่หัน สองสี่หกเจ็ดเจ็ดอยู่ตัว เจ็ดตัวอยู่หันอีกสามตัวก็เป็น10ตัวพี่น้องนี่แม่นี่ ใครอยู่บ่มีมดแดงนะพี่น้องเนาะถ้ามีมดแดงนี่ก็คือเจาะลูกเป็ดเลยนะนี่ เจาะกินกัดกินกัดลูกเป็ดนะ เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ถ้าบ่เอาเก็บไว้มันก็จะมีกาอีกเนาะ แต่ว่าคันเก็บตอนนี้ก็บ่ได้พี่น้องมัน มีลูกเป็ดอยู่นี่เนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ คิดหาวิธีจั่งใดล่ะ เพราะว่ามันไอ้แม่มันก็จะห่วงลูกที่แข็งแรงนะ ลูกที่แข็งแรงก็จะไปอย่างเดียวเนาะ แม่ก็ต้องตามไปซอยดูแล แต่ว่าลูกที่บ่ทันแข็งแรงก็อยู่ในนี่ล่ะ ก็เลยจั่งใดล่ะ นี่หัวแต่ออกจากไข่นี่ตัวเปียกๆอยู่พี่น้อง บ่ทันได้แห้ง ตัวทันได้แห้งอยู่ ไข่อยู่บ่มีมดแดงเนาะ ถ้ามีมดแดงนี่กระโดนลุ่มแหละพี่น้อง แม่แอลเคยเห็นอยู่ เคยเห็นแบบว่า เขามาช่วงที่มันมีมดแดงอะนะ ช่วงแต่ก่อนน่ะเนาะ มดแดงเต็มหน้าเต็มตาเต็มโต กัดลุ่มกัดลูกเป็ดจั่งซี้นะ แบบว่า แต่ว่าคอกนี่โชคดีบ่มี นี่ นี่ เพราะว่าคันเอาไปตอนนี้ก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่แข็งแรง มันเอาไปร่วมกับหมู่มันจั่งซี้นะ เอาจั่งใดล่ะ อ๋อ หรือว่ารอจักหน่อยเนาะ ต้องรอจักหน่อยให้เขาแข็งก่อน แม่เขาคงจะบ่ไปไสดอกพี่น้อง เขาก็สิ คาดว่าเขาก็ยังห่วงลูก เดี๋ยวเขาก็กลับมาอยู่เนาะ แต่ว่าเราก็ระวังหมานำพี่น้อง หมานะ นี่หมาตัวนี้ หมาตัวนี้เป็นหมาเพื่อนบ้านเนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามาอยู่นำแม่แอล เพิ่นก็เลยยกให้แม่แอลแล้วล่ะนี่ น้องโซโซพะนะ เพิ่นเอิ้นมันเนาะ เอิ้นชื่อมันเนาะ เฮาก็เลยเอาตามนั่นล่ะ เพิ่นยกให้แม่แอลแล้วพี่น้อง มื้อหนึ่งแม่แอลพามาไล่เป็ด น้ำลายมันหยดติ้ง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 ออก เอา อย่าว่าเถาะ คันอยู่นำกัน แบบว่าจับลูกเป็ดกินนี่ก็บ่ได้ แม่แอลจัดการหมาก่อน แต่ว่าเขาก็ฮู้จักความอยู่นี่ เฮาบอกว่าอย่า อย่ากินเป็ดนะ อย่ากินลูกเป็ดนะ เขาก็เบิ่งคือจั่งฟังอยู่นะ แต่ว่ามื้อนั้นเห็นน้ำลายหยดคัก แบบว่าน้ำลายสอแหมพี่น้อง น้ำลายไหลแบบ เป็นตาแซ่บประมาณนี้นะ ก็เริ่มแข็งแรงแล้วพี่น้องเห็นบ่ เริ่มยืดโตยืดหยังได้แล้ว เพราะว่าเริ่มแดดออกเนาะ ก็ยิ่งความอบอุ่นจากแดดเนาะ ก็เฮ็ดให้แข็งแรงได้ไว ก็สิให้พ่อใหญ่เฝ้าอยู่นี่แหละซั่นเนาะ พ่อใหญ่ลาวสิเฝ้าอยู่นี่ พ่อใหญ่แพท แม่ออก็จะไปทำงานต่อก่อน ไปทำงาน อันคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้แม่แอลเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า
Hurrah.